สวัสดีครับ มาพบกับผมครับ นาย Krissa Daa อัศยาพรที่ปรึกษาการขายนะครับ อจกเฮียหมวนเมลเลอร์ สาขาอุดรธานีนะครับ วันนี้ผมจะพามาพบกับเจ้า มิว เอ็กซ์ นะครับ ตัว Active หนึ่งจุดเก้า สีขาวมุกนะครับผม มาชมภายนอกกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูภายในกันด้วย กับโปรโมชั่นพิเศษพิเศษนะครับผม รุ่น Active ตัวนี้ขายดีมากๆครับ มาดูภายในกันครับ